ย้อนเส้นทางชีวิตเชฟอ้อย แจ้งเกิดจากรายการดัง ผันตัวเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นในตำนาน ก่อนจะโดนคดียักยอกทรัพย์มูลค่า สอง ล้านบาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ข่าวสดรีแคปวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ
ตอนนี้หนู drop เพราะว่าหนูอะ เอ่อ
หลังจากเรื่องเอาออกรายการนั้นหรือหรือไม่เกี่ยว
ออกรายการโหนกระแสหนูยังขายอยู่ค่ะ
อ๋อ
ยังขายอยู่
ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นไม่เกี่ยว
ใช่ ยังขายอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน
กลายเป็นประเด็นร้อนครับ เมื่อเชฟอ้อย หรือนางยุวดีอายุ ห้าสิบสี่ ปี ผู้โด่งดังจากรายการเชฟกระทะเหล็ก เจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นดัง ถูกจับกุมกลางห้างดัง ฐานยักยอกทรัพย์มูลค่ากว่า สอง ล้านบาทครับ ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะรู้จักเชฟอ้อยจากรายการโหนกระแส กรณีปะทะฝีปากกับเจ๊แมน เนื่องจากเจ๊แมนจ่ายเงินถึง สองแสน บาท เป็นค่าแฟรนไชส์ แต่อุปกรณ์การทำลูกชิ้นมาส่งล่าช้า ทำให้เกิดความเสียหาย จนต้องหยุดกิจการลูกชิ้น และหันมาขายของตัวเองจึงโดนเชฟอ้อยหาว่าเลียนแบบ ซึ่งในรายการนั้นครับ เจ๊แมนได้ทิ้งประโยคสุดฮิตเอาไว้ว่า ไม่มีใครได้ด่าผม แล้วเดินหายไปจากผม ผมต้องได้ด่ากลับ สำหรับประวัติเชฟอ้อย ชื่อจริงยุวดีชัยสิริพานิช เดิมชื่อสิริพร พื้นเพเป็นคนพิษณุโลก โดยหลังจากจบป หก ก็เข้าศึกษาระดับมัธยมที่กรุงเทพ จนจบชั้นมัธยมศึกษา และได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ก่อนจะเรียนจบปริญญาโทด้านโภชนาการครับในวัยเด็กครับ เชฟอ้อยชื่นชอบการทำอาหารเป็นพิเศษ เนื่องจากเชฟอ้อยเกิดในครอบครัวคนจีนที่มีความคิดว่าลูกผู้หญิงไม่ต้องเรียนก็ได้ เพราะเดี๋ยวก็ต้องแต่งงานมีสามี เธอจึงทำงานส่งตัวเองเรียนตั้งแต่เด็กๆ หลังเรียนจบเชฟอ้อยเข้าสู่วงการเชฟ โดยทำงานในโรงแรมระดับ ห้า ดาวหลายแห่ง ก่อนย้ายไปประจำการที่สถานทูตไทยในอเมริกา สอง ปีครับ เชฟอ้อยเริ่มเป็นที่รู้จักในรายการอาหารชื่อดังอย่างเชฟกระทะเหล็กและ Top Chef Thailand โดยนอกจากฝีมือการทำอาหารที่เก่งแล้ว ฝีปากของเชฟอ้อยครับ ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย โดยต่อมาครับเชฟได้ทำธุรกิจด้านอาหาร เช่นการเปิดร้านชามการ์เด้น ลูกชิ้นทำเองที่เป็นสูตรตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ออกมาทำขายตามบูธในงานต่างๆครับ โดยหลังจากที่ธุรกิจลูกชิ้นประสบความสำเร็จครับ เชฟอ้อยได้เริ่มขยายธุรกิจไปสู่แฟรนไชส์ โดยให้เหตุผลที่ว่าต้องการช่วยเหลือให้คนจนสามารถลืมตาอ้าปากได้ โดยราคาแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยให้มีจังหวัดละหนึ่งคน และอุปกรณ์ที่ได้รับจะมีเครื่องปั่น เครื่องตีบดสับ และวัตถุดิบต่างๆ รวมถึงสูตรการทำ ก่อนจะมีคนออกมาแฉเรื่องแฟรนไชส์ก็เลยเป็นดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งครับ จนกระทั่งล่าสุดเชฟอ้อยตกเป็นข่าวถูกตำรวจไซเบอร์บุกรวบกลางห้าง ปมยักยอกเพชรแฟนคลับมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท โดยเชฟอ้อยทำทีเป็นนายหน้าขายเพชร แต่สุดท้ายไม่ได้ขาย แต่เอาไปมัดจำเพื่อเปิดร้านอาหารครับ ซึ่งเชฟอ้อยรับสารภาพว่าสาเหตุมาจากการหมุนเงินไม่ทันครับ ซึ่งหลังจากที่มีดราม่าเรื่องลูกชิ้นทำให้ขายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ขาดสภาพคล่อง ไม่สามารถผ่อนคืนให้ผู้เสียหายได้ และยืนยันไม่คิดจะหลบหนี พยายามติดต่อผู้เสียหายมาโดยตลอด ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ